ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก MottoCreator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตใด ๆ นะ ที่ต้องย้ำกันทุกครั้งเพราะว่ามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้างพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้น ก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ID motto95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะการดูดวงของผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบเปิดไพ่เลือกกองไพ่ Pick a card Pick a deck นะครับ โดยหลักๆก็จะมีไพ่ให้เลือก 3 กอง จุดเริ่มต้นขอให้ทำใจให้เป็นสมาธิก่อน โดยมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็พอใจเป็นสมาธิก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีม่วง หลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงหลวงพ่อทันใจนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้พลังงานตรงและคำตอบตรงใจที่สุด แต่ถ้าเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรง ให้ลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองใหม่ได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับเมื่อเลือกกองไพ่แล้วก็มาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คนที่ส่องคุณอยู่เขาจะทำอะไรต่อไป คนที่ส่องคุณอยู่เขาจะทำอะไรยังไงต่อไปนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่ โอ้สองดาบไม่ต้องกลัวดาบนะครับสองดาบ Two of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ เด็กถือไม้เท้า Page of Wands เด็กนะ ในภาพนี้คือเด็ก แต่บางสำรับอาจจะเป็นมหาดเล็กก็ได้ Page ก็คือเด็กหรือมหาดเล็กก็ได้ แล้วแต่ไพ่บางสำรับเผื่อไปดูสำรับอื่นจะได้ไม่งง แล้วก็สี่ถ้วย Four of Cups อ่ะ ก็ดีอยู่กองนี้7เหรียญ Seven of Pentacles พลังงานดีใช้ได้ Judgment โอเค มาขยายความกันคุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คนที่ส่องคุณอยู่ตอนนี้เขาจะทำอะไรต่อไปจะทำยังไงต่อไปบอกเลยว่าเขาจะยังไม่ทำอะไรสองดาบมาบอกชัดถึงความลังเลไม่แน่ใจการตัดสินใจไม่ได้ ไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขา คนที่คุณถามถึงนี้ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรกันก็แล้วแต่ส่องคุณเพื่ออะไรก็แล้วแต่ ผมมองว่าเขาไม่ได้มาร้าย เขาไม่ได้ส่องเพื่อคิดร้าย แต่เขาส่องเพื่ออาจจะอยากรู้ข้อมูลคุณมากขึ้น อยากรู้นิสัยใจคอคุณมากขึ้น หรือแม้แต่เป็นการทำการบ้านเพื่อเข้าหาคุณ บางคนอาจจะอยากจะมาจีบคุณ อยากจะมาสานสัมพันธ์ เขาส่องคุณเพื่อทำการบ้าน อยากรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรใช้ชีวิตแบบไหน มีใครแล้วหรือยังอะไรแบบนี้ นี่คือการส่องของเขาคนนี้กองที่หนึ่งนี้ เขายังลังเลอยู่กับการที่จะเดินหน้าต่อหรือถอยเอาเป็นว่าไม่ถอยแล้วก็ไม่เดินหน้าดูอยู่นิ่งๆประมาณนี้เขาจะทำยังไงต่อไปบอกเลยว่ายังทำอะไรมากไม่ได้ พลังงานนี้เป็นได้ทั้งคุณและเขาคุณเองก็ทำอะไรมากไม่ได้คุณรู้ว่าเขาส่องและคุณอาจจะไปส่องเขาบ้างก็แล้วแต่แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้เช่นเดียวกันถ้าพลังงานนี้เป็นการต่างคนต่างส่องกันก็แปลได้ว่าต่างคนอยู่ในฐานที่มั่นของตัวเองต่างคนต่างส่องรับรู้ข้อมูลของซึ่งกันและกันแต่ยังทำอะไรไม่ได้ทั้งคู่ มันเป็นลักษณะของการที่ว่าบางทีพอรู้ตัวตนกันมากขึ้นรู้ข้อมูลกันมากขึ้นยิ่งส่องยิ่งเจอข้อมูลมากขึ้นก็ไม่ได้ทำให้เกิดความประทับใจใดๆเกิดขึ้นมากสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่เช่นกันตอนนี้มันเหมือนคนที่กำลังพิจารณากันอยู่ อยู่ในขั้นพิจารณาตรงไม่ตรงลองดูนะครับถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ถ้าตรงดูต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีที่เหมาะสมกันว่าจะทำไงต่อไปดีนะ ตอนนี้มันคือการเฝ้าดูกันอย่างแท้จริง การเฝ้าดูการเติบโตการพัฒนาเหมือนปลูกต้นไม้แล้วรอเก็บเกี่ยวพืชผลอะไรแบบนี้หรือการหวังผลในการเติบโตก็ได้เนี่ยประมาณนี้หรือการเติบโตตามลำดับขั้นตอนก็ได้เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์กับไพ่ใบนี้บอกเลยว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามลำดับขั้นตอนลำดับเวลาไม่สามารถลัดขั้นตอนได้อย่าได้คิดลัดขั้นตอนอย่าได้คิดชิงสุกก่อนห่ามจะเกิดผลเสียจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี ตอนนี้จากไพ่กองนี้พลังงานนี้ณเวลานี้แนะนำได้ว่า ส่องกันไปก่อนอย่างนี้ก็ดีแล้วนะถ้าจะว่าไป อย่าเพิ่งคาดหวังมากว่าจะต้องสมหวังในเร็ววันหรือว่าจะเคลียร์ใจกันได้หรือแม้แต่แก้ปัญหาใดๆก็แล้วแต่ถ้ามีแต่ถ้าไม่มีปัญหาเป็นแค่การส่องเฉยๆเพื่อเก็บข้อมูลส่องเพื่อดูตัวตนซึ่งกันและกันบอกเลยว่าอยากส่องส่องไป เราก็ส่องคุณคุณก็ส่องเราเรารู้ ถ้าถามว่าเขาส่องคุณแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปบอกเลยว่าเขายังไม่ทำอะไรและคุณก็ยังไม่ทำอะไรเช่นกันกองนี้พลังงานกองนี้ผมดูแล้วศีลเสมอกันใช้ได้นะ ไม่ดีไม่ร้ายไม่ดีไม่ร้าย <laughs> ทำนองนั้นหรือเปล่านะ ชวนให้คิดได้ว่าใช้ชีวิตตามปกติไปเหอะ คุณใช้ชีวิตตามปกติได้เลย ไม่ว่าคุณจะมีโซเชียลมีเดียหรือว่าจะเป็นในชีวิตจริงจะส่องกันทางออนไลน์หรือส่องกันจริงๆเจอกันจริงๆก็แล้วแต่ ใช้ชีวิตตามปกติอย่าพยายามทำสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็นไม่ต้องพยายามเก็บอาการหรือระมัดระวังกิริยาเกินไปเพราะกลัวเขาจะไม่ชอบไม่ต้องเป็นตัวคุณให้เต็มที่เป็นตัวเราให้เต็มที่ถ้าเขาจะชอบเราจะรักเราเขาต้องชอบที่เราเป็นตัวเราแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ถมถุยนะอันถ้าขออนุญาตใช้คำว่าไม่ได้ว่านะไม่ได้หมายความว่าให้แสดงกริยาไม่ดีนะอย่างนั้นก็เยอะไปบางคนบอกการทำอะไรแรงๆแปลว่าจริงใจไม่เสมอไป คนจริงใจสุภาพก็ได้ไม่ต้องแรงเสมอไปไม่ต้องมีคำหยาบก็ได้บางที นะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันบอกว่าให้ใช้ชีวิตตามปกติซัดเต็มที่เลยโอ้โหอันนั้นก็เกินไปเดี๋ยวเขาจะผวานะแรงเกินไปก็ไม่ควรนะครับนะสติสติสติความสำรวมและกาลเทศะสำคัญมากอันนี้ต้องแนะนำกันตรงๆไม่ได้ว่านะเพราะบางคนก็แรงๆก็มีใช้ชีวิตแรงๆ fierce ฟาดไม่เห็นได้ดีสักคน ต่อให้เกิดความสะใจชั่วครู่อนาคตมักจะมีปัญหาทั้งนั้นคุณลองไปสังเกตคนรอบข้างดูก็ได้ใคร fierce fierce ฟาดฟาดแรงๆอ่ะ มันมีปัญหาในบั้นปลายเชื่อผม ทำตัวตามปกติในเงื่อนไขที่ว่ากิริยาที่เหมาะสมกิริยากายวาจาใจที่เหมาะสมและกาลเทศะนี่แถมให้ดูดวงต้องเกิดประโยชน์เอาไปใช้ได้จริง พี่มอส confirm ดูดวงกับพี่มอสต้องเกิดประโยชน์ ใช้ชีวิตตามปกติ ดูการเติบโตซึ่งกันและกันไปคุณและเขาอาจจะทำงานคนละสายอาชีพเป็นไปได้ ต่างคนต่างเติบโตในอาชีพของตัวเองซึ่งก็เป็นผลดีได้ศึกษาความแตกต่างบางทีมันลงตัวกันได้ก็มีเยอะแยะครับไม่ต้องไปกังวลนะครับถ้ามีความแตกต่างใดๆส่วนเรื่องการที่ยังตัดสินใจไม่ได้หรือลังเลอยู่ว่าจะเอาไงต่อปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาสิ่งที่ควรจะได้จะเกิดขึ้นเองสิ่งที่ควรจะเป็นจะมาเอง ขอให้ทำตามที่ผมบอกคือ เป็นตัวเองที่สุดโดยมีกาลเทศะ โดยความถูกต้อง เป็นตัวเองไม่จำเป็นต้องแรงไม่จำเป็นต้องเดือดไม่จำเป็นต้องฟาดคนอื่นนะครับประมาณนี้ กับคำถามนี้ที่ว่าคนที่ส่องคุณอยู่เขาจะทำอะไรต่อไปบอกว่าเขายังไม่ทำอะไรชัดเจนยังไม่ action อะไรยังคงส่องต่อไปและคุณเองก็เช่นกันที่จะส่องเขากลับบ้างเช่นกันเป็นระยะระยะอาจจะเรียกว่ายังดูเชิงซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆก็เป็นไปได้ว่าจะปรับตัวเข้าหากันอย่างไรดีแบบนี้ประมาณนี้คุณกองที่1โอเคเป็นกำลังใจให้นะครับสบายๆนะไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวก็ดีเองประมาณนี้เดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อคนที่ส่องคุณอยู่ตอนนี้คนที่กำลังส่องคุณอยู่ตอนเนี้ยเขาคิดจะทำอะไรยังไงต่อไปเขาจะทำอะไรต่อไปคุณกองที่2คุณได้ไพ่8เหรียญ Eight of Pentacles 7ไม้เท้า Seven of Wands แล้วก็โอ้โห8ถ้วย Eight of Cups มีใครถอดใจหรือเปล่าเหนื่อยหรือเปล่า9เหรียญ ทำงานทำเงิน หรือเจ้าของสวน10ไม้เท้า นี่ไม่ได้พูดเล่นภาพนี้คือเจ้าของสวนผลไม้อะไรสักอย่าง บางทีเราก็ดูภาพตามหน้าไพ่แล้วทำให้เราโยงไปได้ตีความไปได้เช่นกันมาขยายความกันคุณกองที่2คนที่ส่องคุณอยู่เขาจะทำอะไรต่อไปบอกเลยว่าตอนนี้ต่างคนต่างภาระเยอะ งานหนักบางท่านถึงขั้นบ้างานโอเคจบอ่ะล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่สั้นไปมาขยายความต่อ แหมพี่มอสเดี๋ยวนี้มุกแพรวๆมา ก็อย่างที่บอกกันแหละต่างคนต่างทำงานจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นเมื่อกี้แซวเล่นแต่ตอนนี้คือพูดจริงๆแล้วว่าต่างคนต่างทำงานอยู่ในความพัฒนาก้าวหน้ามีอะไรทำก็ทำไปตามหน้าที่ตามเวลาตามกาลเทศะที่เหมาะสมตามเหตุอันควรตามสภาวะเศรษฐกิจสังคมโลกใดๆก็แล้วแต่ที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับความเป็นไปในสังคมก็ด้วยเช่นกัน แต่มันก็เป็นงานหนักพอสมควร บางทีก็มีท้อใจ อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับหัวข้อนี้ส่องไม่ส่องส่องแล้วจะทำอะไรก็นี่ไง คนที่ตึงเครียดอยู่ในชีวิตคนที่กำลังพยายามปรับตัวอยู่ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่บางคนอาจจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่ แม้แต่เปลี่ยนความสัมพันธ์บางคนเพิ่งเลิกกับคนเก่ามาแล้วยังอยู่ในสภาวะปรับฟื้นฟูจิตใจปรับสภาพตัวเองแบบนี้แล้วมาเจอคุณแบบนี้กำลังสนใจคุณกำลังส่องคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้ ชีวิตเขายังหนักยังเหนื่อยอยู่หรือแม้แต่ตัวคุณเอง แน่นอนว่ามีการจากลาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อไปเจอสิ่งใหม่ซึ่งผมว่าเนี่ยแหละคือสิ่งใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นคือความสัมพันธ์ใหม่ของคุณและเขาแต่คุณก็ยังลังเลว่าอีตานี่ยายคนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือชายมาส่องฉันหรือเปล่าส่องแน่ๆมั่นใจว่าส่องเพื่ออะไรส่องแล้วจะทำอะไรเฮ้ย ก็เขาอยากรู้จักคุณมากขึ้น ตอนนี้ทั้งคุณและเขาเอาจริงๆถ้าใช้คำตรงๆคือต่างเป็นคนที่ขยันขันแข็งหน้าที่การงานดีด้วยกันทั้งคู่หลายคนถึงขั้นบ้างานได้เลยและที่ผมแซวไปเมื่อกี้ว่าบางท่านทำสวนอะไรหรือเปล่าสักอย่างเกษตรกรรมหรือเปล่าหรือว่าทำส่งออกทำค้าขายทำเกี่ยวกับอาหารการกินก็ได้เพราะว่าผมตีความตามภาพแต่ถ้าตรงก็ดีนะครับ นี่ให้เป็นเกร็ดไว้ไพ่แต่ละสำรับ ภาพอาจจะต่างกันไปบ้างตามแต่ศิลปินจะบรรจงวาดออกมาแต่โดยพื้นฐานก็คืออยู่บนเนื้อหาเดียวกันโอเคไปต่อ10ไม้เท้าโหงานหนักจริงด้วยเมื่อกี้9ก็ว่าหนักแล้วนี่10ยิ่งหนักเลยตอนเนี้ย แต่ก็ตีความได้2อย่างนะ1นะ1งานหนักทำให้มีเวลาให้กันน้อยจึงได้แต่คอยส่องกันอยู่ห่างๆเงียบๆขาดการสื่อสารเท่าที่ควรจะเป็นหรือ2งานไม่ได้หนักอะไรเท่าไหร่แต่มันหนักในความสัมพันธ์ บางคนบางคู่ เหนื่อยหนักแยกย้ายกันชั่วคราวแยกกันไปพักผ่อนแยกกันไปทำใจบางคู่คบคบเลิกเลิกก็มีบางคู่นะไม่สามารถตรงทุกคู่นะบอกไว้ก่อนนะย้ำเสมอนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะผมบอกแล้วถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้เลย มาแบบนี้ก็ต้องทายตามนี้แหละ ก็มีความรู้สึกหนักถ้าไม่หนักเรื่องส่วนตัวก็ต้องหนักในความสัมพันธ์ทำให้เกิดการอยากพักผ่อนแล้วกับคำถามนี้ที่ว่าคนที่ส่องคุณอยู่เขาจะทำอะไรต่อไปบอกเลยว่าคนที่ส่องคุณอยู่เนี่ยคือคนที่คุณนึกถึงนั่นแหละ คุณนึกถึงถูกคนแล้วเขาส่องคุณอยู่แน่นอนเขาทำได้แค่ส่องแล้วก็ไม่อาจ action อะไรได้มากมายในชีวิตจริง ต่อให้ส่องกันเห็นต่อหน้าเช่น อยู่ทำงานที่เดียวกันบ้านใกล้กันแล้วก็คอยแวะเวียนมาดูกันแบบนี้ก็จะเป็นการแค่แวะมาดู ผ่านมาดูว่าคุณสบายดีไหมทำอะไรอยู่มีใครมาเกาะแกะไหมอะไรแบบนี้หรือ ส่องในโลกโซเชียลส่องไปออนไลน์ก็ได้นะ การส่องไม่จำเป็นต้องออนไลน์เสมอไปส่องกันจริงๆก็ได้ ขับรถผ่านมาดูบ้าน มีใครแปลกหน้าแปลกปลอมมาจอดรถหน้าบ้านไหมหรือว่าถ้าคุณมีร้านค้ามีกิจการใดๆเขาอาจจะแอบแวะปะปนมาในลูกค้าแล้วคุณไม่ได้เห็นเขาหรอกเขาอาจจะพลางตัวมาเงียบๆคุณมัวแต่วุ่นวายค้าขายขายของอยู่ต้อนรับลูกค้าคนอื่นอยู่เขาก็มาซุ่มอยู่ในมุมมืดอะไรเงี้ย อย่าไม่ต้องกลัวนะพูดอย่างนี้มันไม่ได้หมายความว่ามาแอบคุกคามติดตามไม่ใช่แต่เรียกว่าอยากมาเห็นชีวิตคุณอะไรประมาณเนี้ย คนที่ส่องคุณอยู่เขาจะทำอะไรต่อไปบอกเลยว่ายังไม่ทำ และกรณีบางท่านมีข้อยกเว้นถ้าเขากับคุณยังติดต่อกันอยู่ไม่ใช่เงียบไปเฉยๆอันนี้เป็นข้อยกเว้นว่าคนคนนี้เป็นไปได้ว่าจะมาหาแบบปุบปับก็ได้แล้วก็หรือมาหาสม่ำเสมอแต่นานๆครั้งงงไหมมาหาสม่ำเสมอแต่นานๆครั้งเช่น2 สัปดาห์ครั้งหนึ่งหรือเดือนละครั้งอะไรแบบเนี้ยมาแบบคาดเดาได้อันนี้กรณีที่1กรณีที่2คือมาแบบคาดเดาไม่ได้เช่นว่าอยู่ๆปุบปับโผล่มาเลยเป็นไปได้คุณอาจจะกำลังทำงานอยู่หรือกำลังเพลิดเพลินกับกิจกรรมใดๆเขาก็อาจจะโทรมาเฮ้ยว่างไหมเดี๋ยวไปรับนะแต่งตัวเลยนะเดี๋ยวไปรับอีกชั่วโมงนึงเจอกันอาจจะไม่ถึงขั้นเซอร์ไพรส์มากมายแต่ว่ามันจะเป็นปุบปับอะไรแบบนี้ก็ได้ มักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะแต่ก็ดูแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่ค่อยมาก1 ใน 10 1 ใน 100ก็ว่าได้เคสแบบนี้ ไพ่กองนี้พลังงานแบบนี้ดูแล้วเป็นการ ส่องแบบไม่ค่อย action มากกว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตมากกว่าและยังคงมีภาระอื่นๆที่หนักกว่าเรื่องความสัมพันธ์หรือแม้แต่ความสัมพันธ์เองที่เป็นเรื่องหนักก็ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้คุณกองที่2เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าดูเป็นแนวทางนะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์คำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตใครได้ไม่สามารถไปชักจูงทิศทางชีวิตคุณได้แต่สามารถเอาสิ่งดีๆไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์หรือแม้แต่ถ้าคำทำนายข้อไหนไม่ค่อยถูกใจไม่ค่อยดีเนี่ยเราก็จะได้เอาไว้ระวังเอาไว้แก้ไข รู้อย่างนี้แล้วมันอย่างนี้ใช่ไหมจะได้ไปดักทางถูกแก้ไขถูกนี่ประมาณนี้ดูดวงดูให้มีประโยชน์ผมย้ำเสมอนะคุณกองที่2ประมาณนี้คนที่ส่องคุณอยู่เขาจะทำอะไรต่อไปบอกเลยว่าในภาพรวมพลังงานรวมของกองนี้พลังงานรวมของกองนี้เขาจะไม่ทำอะไรเพราะต่างคนต่างมีภาระและกรณีที่2 1 ใน 10 1 ใน 100อาจจะมีบางคนบางคู่ที่ชอบทำอะไรปุบปับแบบไม่บอกล่วงหน้านัดปุ๊บขอเจอปั๊บอีกชั่วโมงเจอกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันประมาณนี้กับคนที่ส่องคุณอยู่นะครับคุณกองที่2โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อคนที่ส่องคุณอยู่เขาจะทำอะไรต่อไป คนที่ส่องคุณอยู่เขาจะทำอะไรยังไงต่อไปคุณกองที่3คุณได้ไพ่ 6 ดาบ Six of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ 6 ดาบเป็นไพ่การเดินทางระยะทางไกลการเปลี่ยนแปลง การไปเติบโตก็ได้จะกลัวทำไมดาบ The Chariot เนี่ย ใจร้อนหรือเปล่า จะมีการเดินทางมาหากันหรือเปล่า The Empress The Empress คุณคือ Empress ของเขาเลยใช่หรือไม่ใช่ <laughs> สี่ไม้เท้า โอ้โห Four of Wands ยินดีล่วงหน้า เดี๋ยวมาขยายความกันปิดด้วย The Sun กองนี้ดีมากอะ The Sun ไม่ได้ออกบ่อยๆ ผมขอเลือกกองนี้ด้วยคน อ่ะ อุบอิบ <laughs> คุณกองที่ 3 คนที่ส่องคุณอยู่เขาคิดจะทำอะไรยังไงต่อไปบอกเลยว่ากองนี้ดีมากนะ มาขยายความกัน ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับ ลองดูถ้ารู้สึกไม่ตรงดูกองอื่นได้นะ ขั้นต้นเบื้องต้นอย่างแรก เป็นความสัมพันธ์ทางไกลแน่นอน ไม่ไกลระยะทางก็ต้องไกลกันทางใจ ถ้าไกลทางระยะทางก็เช่นอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือต่างประเทศก็เป็นได้ในบางกรณี แต่ถ้าไกลทางใจคือบางทีอยู่บ้านใกล้ๆกันละแวกเดียวกันนี่แหละ แต่หาโอกาสเจอกันยากเหลือเกินคลาดกันตลอดแบบนี้ก็ได้จะรู้สึกห่างเหินก็ได้เช่นกัน ที่สำคัญเขาอยากมาหาคุณมาก เขาส่องคุณตลอดเวลาที่ไม่ได้เจอกัน ไม่ว่าคุณสองคนจะอยู่ในฐานะใดๆต่อกันก็แล้วแต่เขามองว่าคุณสำคัญมากและเขาอยากมาหาคุณ บางคนยังมาหาไม่ได้เพราะเพิ่งรู้จักกันกลัวจะรุ่มร่ามก็มี เลยได้แต่ส่อง ในสายตาเขาคุณสำคัญมาก หรือถ้าพลังงานสลับกันคุณก็มองว่าเขาสำคัญมากได้เช่นกันนะ แล้วไม่เกี่ยวด้วยว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิง Empress นี่เป็นตัวแทนของพลังงานคนเพียบพร้อม ดูดีดูมีสง่าราศีเป็นที่รักของอีกฝ่ายมากๆอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน และเป็นตัวแทนของคนที่มีความสุขด้วยตัวเองได้ด้วย แต่ทีเนี้ยการส่องครั้งนี้มันไม่ธรรมดาตรงที่ว่า มันมีพลังงานของความยินดีมากๆ การเฉลิมฉลอง <laughs> สี่ไม้เท้านี่ไม่ธรรมดาสี่ไม้เท้าถ้าออกใบเดียวๆตีความหมายเดียวๆมันคือไพ่การแต่งงานเลยนะคุณครับนะครับ สี่ไม้เท้าเนี่ยแต่งงานเฉลิมฉลองยินดีมีครอบครัวได้กันแน่ <laughs> ขออนุญาตใช้คำนี้มี The Sun ประกบอีกไม่พลาดคู่นี้เอ้า 99% เลยให้อย่างนี้เลยแล้วกันเผื่อ 1% ไว้พลาดบ้างถ้ามีเหตุการณ์ฟ้าถล่มแผ่นดินทลายอะไรขึ้นมาบ้าๆบอๆแบบนี้ผมใช้คำนี้บ่อยๆนะคนที่มาดูดวงกับผมจะรู้ดี ผมให้ 99% ได้กันแน่ได้แต่งด้วยหรือถ้าไม่อยากแต่งอยากอยู่กันเฉยๆอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเรียกว่าอยู่ในสภาวะ condition ไหนก็แล้วแต่เงื่อนไขใดๆก็แล้วแต่มีความสุขร่วมกันแน่นอนแต่ถ้าเอาการแต่งงานคือความหมายตามหน้าไพ่สี่ไม้เท้า The Sun มาขนาดนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้ว รักกันดีรักกันมากรักกันเร็วปุบปับด้วยบางคนเจอปั๊บปิ้งปุ๊บเจอปุ๊บปิ้งปั๊บปั๊บปั๊บปุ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 ๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย <laughs> อารมณ์ดี ไพ่ออกพลังงานไพ่ดีแล้วก็อารมณ์ดีอ่านแล้วยิ้มตามอยากได้กองนี้ด้วยนะ ก็ตามนี้แหละ พลังงานกองนี้สี่ไม้เท้ากับ The Sun ไม่รู้จะทายอะไรมากไปกว่านี้แต่เอาเป็นว่าขอให้สบายใจแล้วกันถ้ายังมีการส่องกันอยู่ถ้ายังมีการเจอกันไม่ได้ยังไปมาหาสู่กันไม่ได้ไม่ว่าจะระยะทางกายภาพระยะทางจริงๆหรือว่าระยะทางใจก็แล้วแต่บอกเลยว่าข่าวดีเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ เขาอยากมาหาคุณจะแย่แล้วแต่มาไม่ได้จะด้วยติดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่า ว่างไม่ตรงกัน นัดเวลากันไม่ได้คลาดกันหรือแม้แต่เพิ่งรู้จักกันยังไม่ควรมาหากันยังเกรงใจกันอยู่กลัวจะเป็นการรุ่มร่ามรบกวนก็ได้เช่นกัน บอกให้รู้เลยว่าถ้าคนนี้เพิ่งรู้จักกันใหม่ๆเขาอยากมาเจอคุณจะแย่แล้วอยากเจอใจจะขาดอยากเจอตัวจริงตัวเป็นๆว่าเฮ้ยตัวคุณจะน่ารักแบบที่คุยกันไหมตรงปกไหมถ้ายังไม่เห็นกันแต่ถ้าคุณวิดีโอคอลกันแล้วหรืออะไรสักอย่างที่ให้แสดงตัวตนกันแล้วว่าตรงปกแน่นอนเขาก็จะยิ่งอยากเจอคุณมากยิ่งขึ้นไปอีกเพราะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์เหลือเกินนี่ประมาณนี้ได้เลย Empress มายังไงก็ต้องตีไปในทางบวกมากๆทางดีมากๆซึ่งกันและกันเป็นคนสำคัญในใจกันแล้วตอนเนี้ย ต่อให้ยังไม่ได้เจอกันหรือเจอกันน้อยอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ต้องส่องกันแต่ต่างคนต่างเป็นคนสำคัญในใจซึ่งกันและกันคาดหวังได้ถึงการมีความสุขร่วมกันด้วยดีจนไม่รู้จะดียังไงแล้วกองนี้โอ้ย ปรบมือให้จุดพลุฉลองเลยดีกว่าทั้งนั้นนะกอง3โอเคสรุปนะกับหัวข้อนี้นะคนที่ส่องคุณอยู่เขาจะทำอะไรต่อไปบอกเลยว่าเขายังทำอะไรมากไม่ได้แต่เขาคิดถึงคุณมากเขาอยากเจอคุณมากถ้าเป็นไปได้ เขาภาวนาให้มีเหตุการณ์อะไรสักอย่างดลจิตดลใจให้เกิดการพบปะกันขึ้น มากินข้าวมื้อแรกกันไหมแบบนี้ถ้าคนเพิ่งรู้จักกันนะกินข้าวมื้อแรกกันไหมเดทแรกกันสักหน่อยไหมจ๊ะอะไรแบบนี้หรือถ้ารู้จักกันอยู่แล้วก็คืออยากเจอ เรียกว่าอยากเจอส่องเพราะอยากเจอส่องเพราะกลัวคุณจะ ลืมเขาไปหรือเปล่าคิดถึงเขาน้อยลงไหมหรือแม้แต่มีใครเข้ามาเกาะแกะคุณวุ่นวายคุณไหมอะไรแบบนี้แม้แต่บางคู่ที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันไม่ได้ถึงกับขนาดเป็นแฟนเป็นอะไรเป็นคนคุยใหม่ๆหรือเป็นคบกันแบบพี่น้องที่ปรึกษาอะไรแบบนี้ก็ยังมีความคิดถึงกันอยู่ดี Empress มาขนาดนี้ มันเกินพี่เกินน้องไปแล้วทางใจอ่ะ บางทีไม่ใช่แค่เขาคุณเองก็ชอบเขาเกินพี่เกินน้องด้วยนะผมว่านะ Empress เนี่ย พลังงานซึ่งกันและกันเนี่ยสี่ไม้เท้าขนาดเนี้ยยืนยันเลยต่อให้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นยังไม่ได้คบกันมันก็ยินดีได้มากเป็นความยินดีที่เกินพี่น้องเกินเพื่อนเกินคนรู้จักไปมากเกินเบอร์ไปมาก แต่งได้เลยถ้าอยากแต่งคู่เนี้ยอ่ะผมทายไว้ให้อย่างนี้เลย อนาคตสามารถเป็นคู่รักกันได้แต่งได้เลยถ้าอยากแต่งคู่นี้ดีมากโอ้โห ไว้ยังไงก็อัปเดตให้ฟังกันบ้างนะครับสามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้ตลอดผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็เป็นกำลังใจให้และผมเองก็ขอเลือกกองนี้ไว้ด้วยเช่นกันไม่รู้ล่ะจองสี่ไม้เท้ากับ The Sun ไว้ละ ฉันต้องสมหวังนี่ บางทีเราก็ใช้พลังงานดีๆเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองได้นะดูดวงดูให้เกิดประโยชน์อะไรดีเอาไว้ประยุกต์ใช้อย่าไปประมาทเกินไปอย่าไปลันลาเกินไปว่าดวงดีแล้วเราประมาทไม่ได้ถ้าคำทำนายไม่ดีดวงไม่ดีหาทางแก้ไขแค่นี้เองง่ายๆครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ